ออกห้างค่าตัวเขาเกือบหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ แต่วันนี้บอกเลยว่าราคาเนี่ยถูกไปกว่าครึ่งนึงนะครับ ที่สำคัญทำไมราคาป้ายแดงถึงแพง เพราะว่าออปชั่นเนี่ยเขามาเต็มจัดแบบแน่นๆนะครับ ล้นๆกว่าค่ายอื่นนะครับ และยังไม่พอคันนี้ไฮไลท์เลยนะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่นกว่าโล โอ้โห บอกเลยว่านานๆจะมาทีนะครับกับเจ้า ฟอร์ด EVEREST คันนี้นะครับ ที่สำคัญเป็นสายพันธุ์เมกันนะครับหล่อดุดันไม่เกรงใจใครด้วยนะคือเจ้า ฟอร์ด EVEREST สองจุดศูนย์ Titanium Plus หลังคาซันรูฟนะครับ เป็นโฉมไม่ได้ change มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ สองพันสิบ speed นะครับ แล้วก็ได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะ ระบบ push start ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็นระบบจักรีเลสนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันนะครับอ่าอ่ะของแต่งกันเป็นอย่างไรนะครับ ได้อะไรบ้างเนาะ อย่างเช่นอย่างแรกนะครับ จมูกใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพิเลตใหญ่ๆ เต็มๆ แบบนี้นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นสไตล์ Ford Mustang ได้ไฟ daytime บนล่างแบบนี้ด้วยนะครับอ่ายังไม่พอนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันขนาดใหญ่ของตัว Victor แท้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็มาพร้อมสี two-tone แบบนี้นะครับทำให้รถมีความสปอร์ตเท่มากขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะถัดมานะครับด้านข้างล้อแม็กก็นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว เป็นลายเขากวางยอดฮิตยอดนิยมนะ พร้อมยางเบิกใหม่นะครับ แก้มขาวดอกแน่นๆนะครับอ่าเป็นยาง เอ ที ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยใช้งานแบบนุ่มเงียบนะครับ แล้วก็อีก ห้าหมื่น โลค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะถัดมานะครับคิ้วล้อก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับสามนิ้วแบบนี้นะครับ ช่วงล่างเดิมเนี่ยคันนี้ไม่ได้ set up ให้ใหม่นะครับ แต่ว่าเดิมๆเนี่ยแอบบอกเลยว่านุ่มอยู่แล้วนะครับขับทางไกลแทบจะหลับอะเพราะว่ามันนุ่มมากนิ่มมากนะครับ ช่วงล่างเขาสมัยก่อนเนี่ยรถที่เอาแพลตฟอร์มแบบนี้มาทำเนี่ยก็จะใช้พวกแหนบใช่ไหมฮะ แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นคอยล์สปริงทั้ง สี่ ตัวนะ คือบอกเลยว่านั่งคือคล้ายๆรถเก๋งเข้าไปทุกวันแล้วนะครับ ถัดมานะครับสติกเกอร์ขาดไม่ได้นะครับ ก็เป็นลายคนปีนเขาเอเวอเรสต์แบบนี้นะครับ ด้านบนก็ทำสติกเกอร์นะครับสีดำ black top มาให้นะครับ เพิ่มความทันสมัยเข้าไปนะครับ และยังไม่พอนะครับชุดครอบต่างๆ โอ้โห ลืมพูดเลยนะ จัดเต็มนะครับทุกจุดเลย ฝาครอบไฟหน้านะครับ ครอบแก้มนะครับ ครอบกระจกมองข้าง มือจับเบ้ารองมือจับฝาถังฝาท้ายนะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มให้ทุกจุดแน่นอนนะครับ อ่ะ ถัดมาฟังก์ชันกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ออปชันเนี่ยรุ่นท็อปขับสองจะได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบาะแถวสามสามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ก็ทำให้เราแบบใช้งานแบบสะดวกสบายมากเลยนะครับ ซึ่งออปชันวันนี้ อันนี้ค่ายอื่นยังไม่มีนะอ่านะครับอ่ะด้านล่างกันบ้างดีกว่านะครับ นี่สเกิร์ตขนาดใหญ่ของวิกเตอร์มาพร้อมปลายท่อคู่นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยแอบบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ ความช่วยเหลือเนี่ยเยอะมากนะครับ อย่างเซ็นเซอร์เนี่ยด้านหน้ามีให้ถึง หก จุดนะครับ ด้านหลังอีก สี่ จุด พร้อมกล้องมองหลัง โอ้โห บอกเลยว่าใครขับรุ่นนี้ก็ใช้งานง่ายขับง่ายนะครับ ส่วนภายในรุ่นนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ จะได้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มาพร้อมจอระบบ Sync สามนะที่เชื่อมต่อนะครับ พวกแอร์นะครับ วิทยุต่างๆนะครับ หรือจะเป็นระบบนำทางนะครับ มาที่จอหมดเลยนะครับ พวงมาลัยก็ multifunction พร้อมตัว cruise control ที่แบบ Adaptive ด้วยนะครับ Adaptive คือแปรผันนะครับ คันหน้าเขาชะลอเนี่ยรถมันชะลอเองนะสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามี cruise control ก็เจ๋งนะครับ ก็คือแบบล็อกความเร็วได้ แต่วันนี้ไม่ใช่นะครับเขามีเรดาร์คอยเกาะรถคันหน้าเลยนะ คันหน้าเนี่ยชะลอมาถึงความเร็วสูงนะครับ ก็ทำได้ เออเจ๋งมากนะครับอ่ะถัดมานะครับไฮไลท์คือเลขไมล์ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นไมล์แท้ๆ ซึ่งโอ้โหหายากมาก รถปี สิบแปดจดสิบเก้า ไมล์แค่นี้มานานมาที สภาพกริบแล้วก็เอี่ยมมากนะครับ ยังไม่หมดนะครับ หลังคาเป็นหลังคาแก้ว panoramic สองตอนนะครับ โปร่งโล่งสบายนะครับอ่ะเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ คันนี้เป็นตัว สองพัน เนาะ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ สิบ speed หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ ส่วน body สวยจัดนะ ไม่มีชนนะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆเนียนๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่ามาไม่บ่อยเพราะ สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับอ่ะมาฟังราคาค่าตัวน้องดีกว่านะครับ คันนี้ขออนุญาตเสนอขายนะครับอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห ป้ายแดงเกือบล้านเจ็ดวันนี้ประหยัดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ แถมของแต่งก็เบิกใหม่ให้เกือบแสนบาทนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าอยากซื้อรถนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ไม่ยากแล้วนะ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้หมดเลยนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้จัดได้หมดนะครับ แล้วก็การรับประกันหลังการขายก็มีให้นะครับ เครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ สุดท้ายดีกว่า ซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเข้มมีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน